สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกัน ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆ เด็กๆก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง แรกรับประทับใจนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่อง ชื่อตั้งของโรงเรียนของเรานะคะเด็กๆ อ่า เรียนรู้เรื่อง ที่ตั้งของโรงเรียนของเรา เราจะมาเรียนรู้กันสิว่า โรงเรียนของเรา ตั้งอยู่ที่ไหนกันเอ่ย ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องที่ตั้งของโรงเรียนของเรา คุณครูก็จะพาเด็กๆไปฟังเพลงสนุกๆอีกนะคะเด็กๆ เด็กอยากฟังเพลงสนุกๆกันไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆอยากฟังเพลงแล้ว เราไปฟังเพลงและไปทำท่าทางประกอบเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเพลงสนุกสนุกและได้ทำท่าทางประกอบเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สถานที่ตั้งของโรงเรียนของเรากันนะคะเด็กๆ โรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองตะเภานะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้กันว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองตะเภาของเรา ตั้งอยู่ณที่ใดนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่ตั้งของโรงเรียนของเรานะคะเด็กๆ ตั้งอยู่หมู่สี่อ่าหมู่สี่หมู่บ้านหนองตะเภานะคะเด็กๆ อยู่ในโรงเรียนบ้านหนองตะเภาอ่าอยู่ในอะไรคะ เขตของหมู่บ้านหนองตะเภานะคะเด็กๆ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมี วัดหนองตะเภาค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ที่ตั้งของโรงเรียนกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำภาพปะติดกันนะคะ วาดวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมลงบนกระดาษค่ะ ต่อไปใช้เศษกระดาษสีที่เราต้องการนะคะ เช่นสีเหลือง เราก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตักกาวใส่ภาชนะเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานค่ะ ในคลิปนี้เราจะตักใส่ฝาขวดน้ำค่ะ อุปกรณ์ช่วยเราอาจใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ ทากาวลงไปบนกระดาษที่เราฉีกแล้วก็ติดลงไปบนกระดาษค่ะ
เด็กๆ คะ เราก็ได้ดูคลิปวิดีโอการฉีกปะกระดาษกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ